ยิ้มด้วยไอ้ยะ จิ้มแล้วจิ้มแล้ว จิ้มแล้วเอ้ยคนมันนกไหมเบิ่งเบิ่งเอาข้าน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  อุ้ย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  อุ้ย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 เอาโอ้โหดู โอ้โหทะลุล้อรถเลยคุณแม่ สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลครับ วันนี้เรามาเจอตัวอะไรนี่นอนอยู่หน้าบ้านคุณแม่ ช้างบ่มีหัวช้างบ่มีหัว ว้าวเบิ่งพุ่งไหม พุ่งขึ้นใหญ่เถอะ เอ้ยอย่ามาบอกหลานะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย ดูทำครับดู อ้อนอ้อนขอบคุณล้อรถนะครับ จากคุณแม่เก๋นะครับ ว้าวลมมาแล้วคุณแม่พายุกำลังจะมาครับ แม่ดู พายุกำลังจะมาครับลมมาแล้ว ครับ สวัสดีครับ แม่ครับสวัสดีครับ ผมไม่ไหวแล้วครับขอนอนก่อนครับ ขอนอนหน้าคอกก่อนนะครับโอ้โหเนาะ นอนยิ้มด้วยไอ้ยะ จิ้มแล้วจิ้มแล้ว จิ้มแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอาเอาเอาละเอาละเอาละ เอาแล้วเอาเอาโอ้โห ไม่ต้องเลยพ่อไม่ต้องเลยเนี่ยขอนอนก่อนขอนอนก่อน เฮ้ยอย่าตดอย่าตดนะ เฮ้ยสวัสดีครับ อุ้ย ไปเลยไหมเฮ้ยห้ามตดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิ้ม จิ้ม โอ้โห น่ารักเกินไปมุ้ยจิ้ม เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ โอ้ยอย่าบอกหลาหลายพ่อ ไม่ก็คนมันนกแหมเบิ่งเบิ่งเอาข้าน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  อุ้ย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  อุ้ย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 เอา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  โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตูดใหญ่มากเลยครับ
ไม่จริงแม่เขาใส่เขาใหญ่จริง อันนี้เขาพูดผู้ชายพูดเนาะแม่พูดยังไง
เฮ้ย ดูดูดู ตัวอะไรเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยดูดิดูดิดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ยเอา เอา เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ใจเย็นวัยรุ่นเอ้ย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 เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว กันแล้วกันแล้วกันแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา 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 เอาเอานอนนอนกัดกัดกัด กัดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเอา ไปแล้วเรารถหลาไปแล้วเอาลุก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  ลุกลุกลุก ลุกลุกลุก ไปแล้วเรารถลาไปแล้วไปพ่อไปเอาไม้ลาเนี่ยเอ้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 ย ไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆเดินครับโอ้เบาลูกเบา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  โอ้โห พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ ได้ของถูกใจโอ้เบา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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยขาหลังขาหลังขาหลัง อุ้ยเบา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 โอ้โห พ่อเอาล้อรถไม่หลาเนี่ยพ่อล้อรถหลาอึดอึด โอ้ โหเล่นเลย โยนทีโอ้โห รุนแรงมากคุณแม่ เอาแล้ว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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้เบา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  คึกมากเลยครับผม คึกจังเลยช้างน้อยเราเนี่ยเอา เฮ้ยเอาแล้วอ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนเรารถอีกแล้ว อ่อนเรารถอีกแล้ว เอา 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 เฮ้ย เอาคานแล้วคานแล้วคานแล้วคานคานมาโอ้โอ้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวโอ้โอ้ บ่ไหวบ่ไหว ลาบ่ไหวครับ ลาบ่ไหวแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลาบ่ไหวครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อึดอึดอึดลุกไหวปะเนาะเออตัวชนะตัวชนะ เฮ้ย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 โอ้โอ้ เอาแล้ว โอ้ตกหลุมตกหลุม โอ้โห ไปเดี๋ยวงัดทางงัดพุ่นในบ้านแล้วเพิ่ง ไปงัดทางงัดใส่ล้อรถนะครับผม หางดีก็โยกตามสเต็ปนางนะครับผม นางสาวหางดีสายโยกชิวๆเอ้ยเบาเบาเบาลูกเบาเบา เออ เอา ใจเย็น วัยรุ่น รุ่นฟันน้ำนมอย่าห้าวเราอ่ะ โอ้โหห้าวจังเลย ดูทำท่าห้าวจังเลยเราอ่ะโอ้โห ห้าวจังเลยเฮ้ย จิ้ม จิ้ม เฮ้ย คุณนะ วัยรุ่นกำลังห้าวนะครับแม่ดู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 ท่าทาง เฮ้ย เอาเอา เอา อือหือดูดูอู้ เอาจิ้ม วัยรุ่นนี้นักเลงนะครับผมตรงนี้กำลังวัยกำลังห้าวเขาเรียกวัยกำลังห้าว วัยกำลังห้าวมากเฮ้ยโอ้ยโอ้ย ช้างหรืออะไรเนี่ยทำไมอ้วนกลมอย่างนี้เนี่ย อู้โอ้โห ทะลุเลยครับแม่ โอ้โห ดู งานนี้อ่ะถอย มิ่ง ถอยลูก โอ้โหดู โอ้โหทะลุล้อรถเลยคุณแม่ โอ้โห เป็นรอยเลยครับ โอ้โห ถอย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราอะเล่นแรงเกินโอ้โห แม่ โอ้โหดู โอ้โห แตกเลยอะ โอ้โห คึกมาก โอ้โห คนหนึ่งก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ